ไปมาหน่อยมาหน่อย
มื้อนั้นขึ้นเต็มเตียงอยู่
มีเมย เมยเห็นน้ำอ๋อมแอมแน่
เอาอันบอนมาให้ หมาตัวใหญ่ขึ้นเต็มเตียง
อ๋อมแอม น้องอ๋อมแอมมาหาคุณย่ามาหาแม่ชีใหญ่
เอาอีตู้มันงามเนาะ
เก็บเอาเปียงมีแนวเฮ็ดกินบ่
นี่มาหน่อยเอิ้นเอิ้นมันเร็วอีหล่าเอิ้นมันเบิ่ง เอิ้นเมยเมยอีหล่าเอิ้นเบิ่งนางลงนางลงอีหล่านางลง
จ้า
นางลงเห็นบ่
ยากิน
เห็นเหมยนอนบ่
อีหยัง
นั่น นั่นเบิ่งมาหน่อยนอนอยู่ในโผง เอิ้นมันเบิ่งเร็ว เมย อีหล่าเอิ้นเหมย
นี่แหละ ท่านว่าสิบ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดจั่งใดมื้ออื่นวันพระ
ไปชี้เบิ่งไปชี้เบิ่ง ชี้เบิ่ง นางลง นางลงเอานางลงอีหล่านาง
ได้พ่อ หมื่นบ่ถือเลข
เบิ่งเบิ่งหมาหนอนอยู่ในกล่องใครรู้ มาเออเหมย
มันถ่ายเป็นเด้มันถ่ายเบิ่ง
เอาไอ้หล่าไทยไอ้หล่าไทยเบิ่งไอ้หล่าไทยกดแล้วป้ากดแล้ว กดแล้วไอ้หล่าถือโทรศัพท์เด้อ
ย่างถ่ายรูปอยู่นั่นล่ะเบิดมื้อเบิดค่ำ
ถือโทรศัพท์ นะถือโทรศัพท์
อืม
นึงจะจับหน้ากล่องเออเอามือนี่ถือ มือนี่ถือสองอันเอาไทยออกมาเออ ถ่ายเลย ถ่ายเบิ่ง ไหนป้ากดเราด้วยน่ะ ถ่ายหม่องใด ว่าน่ะ ไหนถ่าย
ดีบ่เห็นมัน
ถ่ายหูหมาเบิ่ง เป็นบ่ ถ่ายเบิ่งถ่ายหมาหน่อยเบิ่ง น้องออมแอม
หมา
หมา น้องออมแอมเป็นหลานสาวของแม่ชีนะคะ
หาสีใด สีดำ
แดง
เป็นลูกของน้องชาย
สีดำ
น้ำ
สีดำ
แม่ชีก็มีศักดิ์เป็นป้าของน้องออมแอม
นี่สีหยัง
เขียว
สีน้ำตาล
ดำ
เว้าเป็นไป
ตาล
ไหนมาถ่ายตัวนี้เบิ่งเร็วถ่ายตัวนี้เบิ่ง เฮ้ย
สีดำมึง สีดำ
ดำ
ดำนี่แม่ชีใหญ่
สีดำ
ร้อนก็เลย ใส่ดำใส่ตัวใดสีดำ ใส่ดำอ่ะ
ดาบ
ดำ
เนื้อสีหมานอน
หมานอนแล้วเว้าเป็นหรอตัวเนี่ย
มานอน
หมาน้อย
หมาน้อยคือหมานอน
มานอน
ที่หลาเว้าเป็นไป
เอาเป็น
น้อง น้อง
แล้ว
เงินใบนี้บ่ทันหวัดดีบ่ได้เด้น่ะ
พูดไม่ ค่อย
จัก
เท่าไหร่
จักชื่อเจ้าของอยู่แอม
ส่วนมากน้องออมแอมจะดู คลิปภาษา
ละทูจ้า
ภาษาไทย
นี่แอมบัง
ใครตอบอะไรพูดเราก็ฟังรู้เรื่องแต่เวลาพูดสื่อสารกับเราเหมือนเด็กที่ยังพูดไม่ค่อยเป็น
เบิ้ง
หมาน้อยจิล่ะ
พูดได้เป็นบางคำ
นั่ง แอมเอา
โอ้ หมาหน่อยนอนหลับแล้ว เอิ้นหมาออกมาเบิ่งนี่หล่ะเอิ้นหมาออกมาเอาถ่ายถ่ายบัดนี้ถ่าย ใส่หมาก็บ่เห็นหมายกมือใบนี่ไหมเออนั่นเห็นหมาบ่ มือออกมือใบหน้ากล้อง เห็นหมาหน่อยเว้ยเน่
ตาย
เย
ตายเว้ย้ตายเว้ย
เห็นหมาหน่อย
ตายอย่ากวาง
แมวหมา
เห็นหมาหน่อยถ่ายหมาหน่อย
ตายมั้ย ตาย
หมาหน่อยบ่มีเห็นเอาชี้ใส่หมาเอาชี้ใส่หมาเออปัดออมแอมถ่ายคลิปให้น้องหมา
ตาย ตายมั้ย
เอาเด็กหน่อยกับถ่ายกล้องเป็นให้เนี่ยเอา
กด
แม
เวลากดมองนี้กดมองนี้ชึบมา
ว
ชึบว่าน่ะ ที่หลาถ่ายหมา อันนี้เป็นฝีมื
เล่นของฟ้อง
อการถ่ายรูปของ
มันบ่เน่าดอก
น้องออมแอมนะคะแม่ชีไม่ได้เป็นคนถ่ายนะคะน้องออมแอมเป็นคนถ่าย
แล้ว
ถ่ายเบิ่ง เห็นว่าล่ะมือบังกล้องเบิดแล้ว ที่หลายเออเห็นบ่เห็นหมาหน่อยบ่
เนี่ยชาร์จไม่หลายป่ะ <laughs> เนี่ย
มันอยู่ไสมันจะมีอันชาติอยู่อันเดียว
อะไร
แล้วอีหลาถ่ายอีกวัน ออมแอมกำลังถ่ายรูปน้องหมา ดูซิฝีมือการถ่ายรูปออมแอมจะเป็นยังไง
กับกล่องนะกับกล่องไทยอย่าของ
ถ่ายเป็นว่าอันน่ะเอ้ยมือบังกล้องแล้วมืออีหลาบังกล้อง
ไทยมา ไทยกด
กดเป็นบ่ควร
ใช่
เออไทย
มาถ่ายอีกถ่ายหมาหน่อยเร็วถ่ายหมาหน่อย
เอาไทย
ใส่ใส่เออไม่ถ่าย เมย
ไม่หมอย
หมอยหมอย เมยเมยเอิญเมย เอิญเมยแล้วเมย เฮ้ย
ไม่หมอย
หมอยหมอย เมยว่ามันหมอย
ไม่หมอย
เมย เมยอีก วาย วาย เอาเว้ย ถ่ายแล้ว ถ่ายเบิ้ง ใส่ปากกดเราเด้อน่ะ ถ่ายหม่องใด ว่าน่ะ เอาถ่ายถ่ายหัวหมาเบิ้ง ถ่ายเป็นบ่ ถ่ายเบิ้งถ่ายหมาหน่อยเบิ้ง น้องออมแอม
หมา
หมา น้องออมแอมเป็นหลานสาวของแม่ชีนะคะ
หาสีแดง สีดำ
เป็นลูกของน้องชาย
สีดำ
น้ำ
สีดำ
แม่ชีก็มีศักดิ์เป็นป้าของน้องออมแอม
มีสีหยัง สีน้ำตาล
เว่าเป็นไป
ตา
ใส่มาทายตัวนี้เบิ้งเร็วมาทายนี่ทายตัวนี้เบิ้ง เฮ้ย ทาย
สีดำ สีดำ
ดำ
ดำนี่แม่ชีใหญ่
ดำ
ท่าน ร้อนก็เลย ใส่ดำใส่ตัวใดสีดำ ใส่ดำอ่ะเอิ้น
อันนี้สีดำ
ตาม
ดำ
สีมานอน
หมานอนเอาเว้าเป็นหรอตัวเนี้ย
น้อย หมาน้อย
หมาน้อยถือหมานอน ที่หลาเว้าเป็นไป น้อง
โอเค
น้องออมแอม3
แล้ว
ขวบแต่ว่า
เงินใบนี้บ่ทันหวัดดีบ่ได้เด้
พูดไม่ ค่อยเป็นเท่าไหร่
จัก
ส่วนมากน้องออมแอมจะดู
เจ้าของ แอม
คลิปภาษาอังกฤษแต่พอภาษาไทยฟังรู้เรื่องใครบอกอะไรพูดอะไรก็ฟังรู้เรื่องแต่เวลาจะพูดสื่อสารกับเราเหมือนเด็กที่ยังพูดไม่ค่อยเป็น
จ้า หมาน้อย
จะพูดได้เป็นบางคำ
แอมเหรอ
เฮ้ย หมาหน่อยนอนหลับแล้วเอิ้นหมาออกมาเบิ่งนี่ล่ะเอิ้นหมาออกมาเบิ่ง เหมย
แอมมา
มือ เอา
ไทยของ
ทายเจ้าของตีวะเนี่ยฮะ
ไทยของ ไทยของ
เฮ้ทายเจ้าของ
กดว่า
ไปอีหล่ายับไปหุ่นเด้อไปเบิ่งไปทายเบิ่งหมาเด้อ ทายเบิ่งหมาหน่อยทายเป็นบ่อีหล่าทายเป็นบ่
ไทยบ้างกดกด
กดหมองได้เอาไปไหนเอาไปเฮ็ดเป็น
กด แอมไทยแอม
แอม
ไทยแอมมา เร็ว ไทยแอม
เมยเมยมามาเร็ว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  มาหน่อย มามามาเล่นน้ำหมาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยดิ เมยเอ้ยหล่าเอิ้นเมยเด้อเมย เมย เอ้า เอิ้นเมยเบิ่งเมย นั่นน่ะเอิ้นนี่หมีออกมาเร็วเร็ว หมีเอิ้นหมีมาอีหล่าเอิ้นหมีมาเด้อหมีหมี หมี หมี
หมาตัวนั้นมาเด้อนั่งเด้อ
หมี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 
มันสิหลวนสวดเด้
หมีหมี
แต่เปรียบมันนี่
ไปไป หมีหมีไปไปเล่นโฮมโฮมเอาไปพุ่นไปหมีหมีเอิ้นหมีออกมาแล้วหมี หมี เอาเอิ้นก็เป็น เหมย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 ไป
ไม่
เหมย ไปเอิ้นเหมยออกมาเอิ้นเหมยกับหมีออกมาเด้อเหมย เหมย เอ้าเหมย หมีมาหมีหมีหมีมันเหมยมาแล้วเหมยมาเร็ว หมีหมี หมีมาเร็ว หมีหมี หมีหมีมาเร็วเร็วเร็ว เออเอาพี่เอาพี่ไปพูด เฮ้ย หมีมาเร็วฮะ เฮ้ยเอาไหม เหมยเหมย เหมย หมีหมีเล่นน้ำออมแอมแน่ เดี๋ยวเล่นน้ำออมแอมแน่ ฮะ ฮะ
มา
มามา เล่นน้ำเป็นอยี่หันละป่าอยู่นี่นะอยู่น้ำป่าเขาขึ้นขึ้น เฮ้ เอา เนี่ยเทใส่หมาได้เด้อนี่ เฮ้ยอีหลานอย่าไปพุ่นเด้อ อีหลานอย่าไปพุ่นไป
ใหญ่
เสดุก ไหมมีเอิ้นแล้วเอิ้นไหม
ไม่มี
ไหม อีหลานอย่าไปพุ่นไป ไปเบิ่ง ไหม
ไม่หมอย
หมอยหมอย ไหมไหมเอิ้นไหม เอิ้นไหมแล้วไหม เฮ้ยมาพี่แล้ว มาพี่แล้วเอามาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
ไม่หมอย
หมอยหมอย เหมยว่าแม่นหมอย
ไม่หมอย
เหมย เหมย
มา
มาเอิ้นหมามาแล้วเหมยเหมย
หมอย
เหมย หมีเอิ้นหมีบัง หมี เอิ้นดุกดิกดุกดิกบัง ดิกเอิ้นดิก ดิก อีหล่าเอิ้นดิกดิก ดุกดิก เฮ้ย อีหล่าเอิ้นดุกดิกเนอะมันมาแล้วมา
มา
มามาแล้ว เป็นน้ำนองออมแอมแน่ เป็นน้ำนองออมแอมแน่
หมา
มา ใช่ล่ะ เอิ้นไหมหมีหมี เอิ้นหมีแล้ว
ไม่ใช่
เอิ้น
ไม่เจอ
อีหล่าเอิ้นหมีมาเร็ว
จะกิน
เอิ้นหมีหมี หมีเอิ้นหมีเบิ่ง เอิ้นเหมยเบิ่งเหมย เร็ว เหมยเหมยเหมย นั่นมันบ่มาหรอกอีหล่าเอิ้นมันเบิ่ง อีหล่าเอิ้นมันเบิ่งเร็ว อาเหมยเอิ้นเบิ่งอาเหมย เอิ้นอาเหมยเบิ่งเร็วอาเหมย กัดขวดน้ำแล้ว
น้ำ
น้ำหมากินน้ำ
หมา
หมา
น้ำ
น้ำ น้องออมแอมจะพูดได้เป็นคำนะคะแต่พูดเป็นประโยคยังไม่ได้ หมาเอิ้นหมาเบิ่งเร็ว เอิ้นหมีเบิ่งหมี อาหมี อาหมี อาหมีเลยน้ำออมแอมเนี่ย อันดุ อันดุกดิกอันดุกเฮ้ ดุกดิก เฮ้ย ดุกดิกอ่ะหายเฮ็ดอีกเบิ่งเฮ็ดอีกเบิ่งแล้ว ดุกดิก วาย ว้าย เอาเว้ย มีเออนั่น มี วายมันคือนวลนังสัน เอามันก็เป็นจังสันวะนี่เอา วันนี้มาหยอกกัน อีหลาเบิ่งไกลๆแล้วลงมาเบิ่งเด้อ เอาเบิ่ง วายมันคือนอนจังสันเหรอวะแม่ เอ็ม เอ้ยหัวขวัญหมา เห็นหมาหยอกกันกับหัวขวัญมานี่ ให้หลาลงมาเบิ่งหมาเร็วลงมาเล่นน้ำหมาหน่อย มาบ่ ให้เบิ่งหมาหยอกกัน ว้าย เอาไปนี่ เอาหัวคักแท้
อาจจะเลิศหมา
มาว้า มาพี่มาพี่ไหม
พี่
มาพี่ เอิ้นหมาพี่เร็ว
หมา
มา มา มาหมา
หมา
มา เอิ้นมาพี่เร็วเหมยเหมยเหมย เหมยหมี อาเหมย เอิ้นอาเหมยเบิ่งเร็วอาเหมย อาหมี ไปเบิ่งไปเบิ่งไปนี่เอาไปนี่เอา ไปหยอกหมาเรากันหัวไปนี่ ลูกดิกหาน้องเร็ว ลูกดิกมาพี่ เอาไหมมาเร็วเอาแม่มาเร็ว มาเร็ว เอา หยอกเบิ่ง หยอกมาหน่อยเร็วๆ เนี่ยไปเทดินใส่มันไหมล่ะ
อะไร
อร่อยเองเลย อร่อยเลยติ ลูกดิกเล่นน้ำหนองอ้อมแอมแน่
เรียก
พี่มาทางพี่เดี๋ยวมันมาทางพี่เดี๋ยวแอม อ้อมแอมพี่หลาบายหัวมันเบิ่ง หวายมันบ่กัดดอก มันบ่กัด บ่กัดดอก ไปเฮาลงไปผุ่นไป ฮะพี่โอ้ตุ๊กตุ๊ก
ไอ้
ฮะพี่ เมยเมยเมยเอิ้นมัน
ไม่วะ
เอิ้นเมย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 เล่นเล่นเล่นเมยเมยหนีไปเลย เหมยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาพี่แล้วนะพี่อีกอ๋อมแอม
นี่ว่าเพิ่นจ่ายจักบาท
มาแล้ว มีเหมย ดุกดิกมาพี่ดุกดิก
แต่หัว12 12ไหลครึ่ง
มาพี่มาพี่
อยากเมียเลยเจ้
บ่ย่านหมา
ย่านหมาจ๋า
หมากัดบอกกับเป็น
มากัดเลียดมากัดดอก
พี่มาหาเบิ้งเบิ้งเหมย
เอาไปเลียนแลนติล่ะ
เบิ้งเหมยมันขวัดหลุม
แลนมันก็กัดตัว
เหมยเหมย เอาเบิ้งหมาขวัดหลุม
ไหม
เหม
หมา
หมา
ย หมอย
เอิ้นหมวยเอาเอิ้นเหมยเบิ้งเอิ้นเหมย
เหมย
ไม่ไหว
หมวยหมวย
เอาบ่เงินงาน
เหม
อย่าฝ่าอย่า
น่ะ
ย
ฝ่ามันเล่นนะหมากัน
งาเอาเงินให้บ่หัวซ่าเลย
เฮ้ย นั่นน่ะมันน่ะมาหาปลาแล้วเฮ้ย
อันนี้มันกับมาใส่เจ้าของพัดเจ้าของ
ให้ย่าหอมนั่นล่ะ
ไปให้ยาหอมนะ
โอ้
ให้
โอ้ยกูมาดีเด้
อุ้ย เอาหอมอีกหอมอีกหอมอีกหอมยาอีกนะหอมยา
เอาลูกหลา เอาเงินให้
หอมยาอีกนะหอมยาอีก
หอมอีก บู
เอา หอมอีกบ่ถือกได้ว่างัน เอาหอมแก้มยาแน่
โอ้ได้เงินหลายเป็นตามาอยู่
เอาหอมอีกลูกหอมยาอีกหอมยาอีกนะ
เอาล่ะมันสิใจง่ายบ่
เอา พี่ดาทีมงานบ้านเราตีเอาบายบายงากันเร็ว
ไปบ้านก่อน
บายบาย
อ่อนเด็ก
เอาบายบายพี่ดาบายบายนะ
อย่าไปเสียเส้นเส้นนี้นะ มันสิเสีย
ออมแอมเนี่ยบ้านแล้ว
เอ้ย
โอ้ยนี่เป็นเกียร์รถแม่
อ่ะบายบายเร็ว
บายบายก่อนนะ
เอาบายบาย
อะไรอ่ะ
บายบายพูดบายบายงาพูดบายบายงา
บายบาย บายบายงาคุณแม่
บ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบายนะ
พูดบายบายงา
บายบาย บายบายงา
บายบายงาเร็วบายบาย ไปแบบนี้